สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศสดๆ อยู่ที่หน้าเขื่อนยโสธรพนมไพรนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ของเกษตรกรนะครับ ที่เพิ่นมาเฮ็ดฤดูกาลที่เพิ่นปล่อยน้ำเขื่อนนะครับ เวลาปล่อยน้ำเขื่อนออกมานะครับ ปล่อยแฮงส่ำใด ปลาแฮงหลายครับพี่น้อง เพิ่งเคยมาเห็น เพิ่งเคยมาพ้อครับ เป็นอาชีพที่ถ้าแม่นผม ผมก็บ่กล้าดอกครับ น้ำเขื่อน หน้าเขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำแฮงซะเหลือเกินนะครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเรือจนบ่ไปครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำพุ้นน่ะ เบิ่งครับ แฮงเด้ครับ ขนาดผมอยู่ไกลๆ นะนี่พี่น้อง อยู่ไกลๆ นะนี่ ผมบ่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ ผมก็ย้านคือกันนะครับ เบิ่งคนมาหาปลาเต็มเลยพี่น้องนะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเรือเพิ่นเร่งแฮงจนสุดๆ แล้วมันบ่ไปนะครับ เพิ่นจนได้อวยคืนนะครับ จนว่าได้อวยทางหนีล่ะพี่น้อง จักว่าแฮงบ่แฮง เบิ่งนำกันนี่ล่ะ ก็งึดเพิ่นคือกันล่ะครับ ว่าเพิ่นบ่ย้าน แต่ก็คิดว่าเป็นอาชีพของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ย้าน ระดับน้ำก็จนว่าข้างฝั่งเต็มพอดีนะครับ พี่น้องก็สิเห็นว่างั้นนะ ขอบข้างฝั่งเต็มพอดี นี่ครับ เวลาเร่งจั่งซี้ก็บ่ได้เร่งยากนะพี่น้อง มันไปตามกระแสน้ำเลยนะครับ เบิ่ง ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยมาเบิ่งคือกัน มันก็สุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง อันนี้คืออยู่กลางเขื่อนเลยนะครับ นี่คืออยู่กลางเขื่อนเพิ่นเลยนะครับ ผมก็ได้ซูมเข้าไปนะครับ ได้ซูมเข้าไป จากที่ผมอยู่นั่นไกล ไกลอยู่เด้อนะครับ ไกลอยู่ นี่แหละครับ พี่น้องถ้าเบิ่ง เวลาเพิ่นเอาขึ้นนะครับ เวลาเพิ่นเอาขึ้น มันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ผมก็เพิ่งขี่รถกายมาแล้วมาเจอเพิ่นปล่อยน้ำนะครับ มาเจอเพิ่นปล่อยน้ำ ก็เลยลงมาเบิ่งระดับน้ำนะครับ ก็เลยเห็นอาชีพนี้นะครับ ว่ามันก็แปลกดี นี่นะครับ กำลังเอาขึ้น กำลังสาวขึ้น สาวขึ้นเด้อพี่น้อง ว่าผู้คุมเครื่องก็สาวๆ ผู้นี่ก็นั่งขึ้น เบิ่งมันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ เบิ่งนำกัน หน้ากว้างหน้ายาวใหญ่อยู่นะครับ เบิ่งไม้อยู่หั่นมันเป็นยาวเป็นสิบๆ เมตรพู้นเด้อพี่น้อง ยาวเด้ ยาวใหญ่กว้างนะครับ <coughs> เบิ่งว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง กำลังสาวขึ้น <coughs> คิดว่าสิเป็นปลาขาว ปลาหางแดง หรือปลาอีหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่นเอิ้นปลาอีหยังบุนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน เอา มาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้มันก็สิค้างอยู่หั่นล่ะ ที่เพิ่นสาวขึ้น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกัน โอ้ เพิ่นละบ่ย้านน้ำเนาะ นั่นพี่น้อง เห็นเพิ่นเอาขึ้นบ่น่ะ ปาด เบิ่งพี่น้อง เหลียวเบิ่งไกลๆ ว่ามันได้เป็นคุพุ้นละ ปาด คักคือแน่แท้ โอ้ พี่น้อง เพิ่นเทแล้วว่าหั่น เห็นบ่ มันไกลโพด